ครับนี่คือ TP-Link MR 6004 นะครับ ใส่ซิมได้ ในกรณีที่บ้านไม่มี Wi-Fi นะครับ ใช้ตัวนี้ครับใส่ซิม จะเป็นซิมเทพ ต่างๆนะครับซิมมาราธอน Unlimited พวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซิมเทพนะครับ ก็ใช้ไมโครซิมนะครับ ใช้ใส่ตัวนี้ครับ เพื่อปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เสียบ นี่คือช่องเสียบซิมนะครับตรงนี้ครับ ส่วนรหัสครับรหัส กับตัวอักษรเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเสียบปลั๊กเสียบ สายปลั๊กเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test speed ดูครับ อันนี้ผมใส่10 เมกไม่ลด speed นะครับของ True นะครับ ต้องดูว่าพื้นที่ บ้านเรานะครับ ค่ายไหนมันแรงครับ ถ้า TrueMove แรงก็เราก็น่าจะซื้อ TrueMove ครับ AIS แรง ก็ซื้อ ซิมมาราธอนนะครับ ของ AIS นะครับความแรงของสัญญาณ ขึ้นตรงนี้ครับ ถ้า2ขีดนี่ถือ ก็อย่างพอปานกลางนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมา test speed ดูครับ ครับ test speed นะครับเข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า test speed เลยนะครับ speed test ตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ10 เมกไม่ลด speed นะครับ โอเคครับเริ่มทดสอบครับ กดไปตรงกลางเลยนะครับ ดูตรงนี้ครับดาวน์โหลดเท่าไหร่ครับ 10 เมกแต่ว่าอยู่ที่ประมาณ 3.5 เมกนะครับ อัปโหลดแล้วครับ อัปโหลดอยู่ที่ 5.3 ครับเมก ปกติ จะเร็วกว่านี้นะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ในการสั่งงานด้วยเสียงครับ แต่ที่อื่นนะครับ ที่อื่นนี่เขาก็ มันอาจจะแรงกว่านี้นะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ ความแรงของ สัญญาณค่ายต่างๆของมือถือนะครับ โอเคครับ